ผียอมเข้าเนื้ออนุมัติหั่นราคาขายแรชฟอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเต็มใจขายมาคาแรชฟอร์ดกองหน้าฟอร์มตกในเดือนมกราคมนี้หลังจากผู้บริหารของสโมสรอนุมัติการขายแบบลดกระหน่ำเลยนะครับเดอะการ์เดียนครับสื่อของอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพร้อมที่จะยอมสูญเสียมาคาแรชฟอร์ดในราคาต่ำกว่าที่ตั้งเอาไว้หากมีความสนใจและข้อเสนอจากสโมสรอื่นยื่นเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ครับแรชฟอร์ดกับอเลฮาโด กานาโชถูกตัดชื่อออกจากทีมของรูเบน อโมริมนะครับในเกมดาร์บี้แมตช์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์นะครับโดยเฮดโค้ชคนใหม่อย่างอโมริมนะครับยืนยันว่าไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษหากทั้งสองคนฝึกซ้อมได้ดีก็จะกลับมาคืนทีมในเกมถัดไปนั่นเองนะครับตามรายงานระบุว่าการ์นาโชนะครับยังคงมีอนาคตกับทีมของอโมริมต่อไปในระยะยาวแต่สำหรับแรชฟอร์ดนะครับดูเหมือนว่าเส้นทางกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสิ้นสุดลงแล้วแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าการขายแรชฟอร์ดในเดือนมกราคมนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมแต่ดูเหมือนว่าเรื่องยากเลยนะครับที่จะหาสโมสรอื่นมาซื้อโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากค่าจ้างมหาศาลของแรชฟอร์ดแล้วตกอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับทั้งนี้แรชฟอร์ดครับมีฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ยอดเยี่ยมสุดๆซัลโวไปถึง สามสิบ ประตูจาก ห้าสิบหก เกมรวมทุกรายการครับคาดการณ์ว่าค่าตัวในช่วงเวลานั้นทะลุไปถึงร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวครับแต่หลังจากนั้นก็เกิดฟอร์มตกนะครับยิงได้เพียงแค่ แปด ประตูจาก สี่สิบสาม เกมรวมทุกรายการนะฮะแล้วก็ซีซั่นนี้ทำได้เพียงแค่ เจ็ด ประตูจาก ยี่สิบสี่ เกมรวมทุกรายการนั่นเองนะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วยนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ